รับสมัครนักแชร์ลิงก์รับค่านายหน้า สิบ คนนะครับ ขอคนที่มีงบพร้อมเริ่มต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปจับเงินหมื่นเงินแสนให้นะครับ ลงชื่อด่วนๆเลยนะครับ ที่ลิงก์นี้นะครับ เป็นลิงก์ add เพื่อนนะครับ เป็น ไลน์ ไอ ดี ผมเนี่ย มีเครื่องหมาย แอดนำหน้านะครับ แล้วก็เอกสเต็ปซ่านะครับ ตัว E ตัว K S T E P นะครับ แล้วก็ Z A นะครับ จิ้มแล้วก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ด่วนๆเลยนะครับ รับแค่สิบคนนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับ งานนี้นะครับเป็นงาน ที่เรียกว่ามณีแดงนะครับ มณีแดงแพลตฟอร์ม แค่แชร์เงินก็ไหลเข้านะครับ มันจะเป็นการทำ Affiliate นะครับ เป็นการรับค่านายหน้านะครับ จากการแชร์ลิงก์นะครับ โดยที่ ทุกคนนะครับสามารถสมัครฟรีนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์สมัครให้นะครับ สมัครฟรีแล้วก็สามารถเข้าระบบไปดูระบบ Affiliate ได้เลยนะครับ ไปดูเมนูต่างๆ ว่าสินค้าเป็นยังไงนะครับ อถอนรายได้ตรงไหนนะครับ ดูรายได้รายวันยังไงนะครับ ถอนเงินได้ทุกวันด้วยนะครับ แล้วก็เงินเข้าทันทีไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ เวลามียอด ไม่ต้องแพ็คเอง ไม่ต้องส่งเองนะครับ บริษัทจัดการให้หมดเลย เรามีหน้าที่แค่แชร์ลิงก์นะครับ กับถอนเงินไปใช้นะครับ แชร์ลิงก์กับถอนเงินไปใช้นะครับ อาจจะมีแบบส่งข้อมูล ให้ผู้สนใจนะครับ พาเข้ากลุ่ม ไอ้พวกกลุ่มอ่ะผมทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มีทั้งกลุ่ม Facebook มีทั้งกลุ่ม ไลน์ นะครับ มีห้องประชุมด้วยทุกวันเลย ตอนหนึ่งทุ่มสามารถเข้าไปเรียนรู้เข้าไปฟังได้นะครับ ตำแหน่งทางธุรกิจนะครับ มีด้วยกันนะครับ ทั้งหมด พอสมัครปุ๊บนะครับ เราจะเป็นสมาชิกฟรีก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีให้อัปเกรดสั่งซื้อสบู่นะครับ มีตำแหน่ง ซี เอ็ม เอ็ม ดี หนึ่ง เอ็ม ดี สอง เอ็ม ดี สาม นะครับ มีทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง อ่า ซี เอ็ม นะครับ ตำแหน่งแรกเนี่ยนะครับ สั่งสบู่หนึ่งก้อน หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะได้รายได้ หนึ่ง ชั้นลึกนะครับ ตำแหน่งที่สองเนี่ย สั่งสบู่ ห้า ก้อน เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ รับรายได้ ห้า ชั้นลึก ตำแหน่งที่สามนะครับ สั่งสบู่ สิบ ก้อน หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ขึ้นตำแหน่ง เอ็ม ดี สอง จะได้รายได้ สิบ ชั้นลึกนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ เอ็ม ดี สาม สั่งสบู่ ยี่สิบ ก้อน สามพันแปดร้อย นะครับ รับ สิบห้า ชั้นลึกนะครับ คือผมรับสมัครนะนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยมีงบนะครับ ก็ใครที่มี หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สามารถเริ่มต้นได้เลย เดี๋ยวในระบบเนี่ยเขาก็จะขึ้นว่ามีค่าส่งด้วยนะครับ ค่าส่ง ห้าสิบ บาท ทุกแพ็กเกจเลยนะครับ จะมีค่าส่ง ห้าสิบ บาท ถ้าเราเลือกแพ็กเกจแรกเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวก ห้าสิบ ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ นะครับ อ่า สองร้อยสี่สิบ นะครับ แบงค์ร้อยแค่ สอง ใบนะครับ แบงค์ยี่สิบ อีก สอง ใบ สองร้อยสี่สิบ เริ่มต้นธุรกิจได้เลยนะครับ แล้วรายได้ เยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ผมทำมาเดือน ที่สามนะครับ บริษัทเปิดเมื่อ หนึ่ง มีนานะครับ หนึ่ง มีนานะครับ เมษาแล้วก็พฤษภา ตอนนี้เพิ่งเข้าเดือนที่สามนะครับ โตมากนะครับ มีสมาชิก สองพัน กว่ารหัสแล้วนะครับ โตไวมาก เนี่ยนะครับ พร้อม พร้อมจะอัพแพ็กเกจไหนก็เริ่มต้นมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์สมัครแล้วสอนวิธีอัปเกรดให้นะครับ ส่วนรายได้นะครับ รายได้ค่านายหน้าจากการแชร์ลิงก์นะครับ ค่านายหน้าจากการแชร์ลิงก์เนี่ยนะครับ ในระบบมันจะมี สี่ ตำแหน่งให้อัปเกรดใช่ไหมครับ ซี เอ็ม เอ็ม ดี หนึ่ง เอ็ม ดี สอง เอ็ม ดี สาม นะครับ มันคือการสั่งซื้อสบู่นั่นแหละนะครับ หนึ่งก้อน ห้าก้อน สิบก้อน แล้วก็ ยี่สิบ ก้อนนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งอะไรนะครับ เราสามารถแนะนำตำแหน่งอื่นได้ด้วยนะครับ ถ้าแนะนำ ซี เอ็ม นะครับ รับไปเลย หกสิบ บาท ถ้าแนะนำ เอ็ม ดี หนึ่ง เอาไปเลย สามร้อย นะครับ แนะนำ เอ็ม ดี สอง ได้เอาไปเลย หกร้อย นะครับ แนะนำ เอ็ม ดี สาม ได้เอาไปเลย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็แต่ละตำแหน่งเราก็จะมีรายได้นะครับ มีค่านายหน้าเนี่ย หนึ่งชั้น ห้าชั้น สิบชั้น สิบห้าชั้น ตามตารางนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราขยันแชร์นะครับ ยิ่งขยันแชร์ยิ่งรวยนะครับ ก็คือสมมุตินะครับ เราแชร์ลิงก์ออกไปเนี่ย เราก็ไม่รู้นะครับว่าใครเห็นบ้างกี่คน สมัครเข้ามากี่คนนะครับ แล้วอัปเกรดกี่คนนะครับ แต่ว่าในระบบจะมีเมนูรายชื่อลูกค้ารายชื่อทีมงานนะครับ ให้เราดูอยู่ เราก็สามารถอ่ะเพิ่มเพื่อนนะครับ ด้วย ไลน์ ไอ ดี ด้วยเบอร์โทรนะครับ แล้วก็เชิญเข้ากลุ่มได้นะครับ ผมจะทำกลุ่มคนใหม่ไว้ให้ พอเขาศึกษาข้อมูลนะครับ แล้วถ้าสนใจอัปเกรดนะครับ อ่ะเราก็จะมาดูนะครับ ถ้าเขาอัปเกรดแบบ ซี เอ็ม นะครับ เรารับ หกสิบ ใช่ไหมครับ หนึ่งคน หกสิบ สิบ คนก็ หกร้อย ร้อยคนก็ หกพัน พันคนก็ หกหมื่น นะครับ รายได้รับเรียลไทม์นะครับ บริษัทจ่ายให้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ถอนเงินได้ทุกวันด้วย ถ้าแนะนำแบบ เอ็ม ดี หนึ่ง ได้นะครับ หนึ่งคน สามร้อย นะครับ สิบ คนก็ สามพัน ร้อยคนก็ สามหมื่น นะครับ พันคนก็ สามแสน ถ้าแนะนำ เอ็ม ดี สอง ได้นะครับ หนึ่งคน หกร้อย สิบ คน หกพัน ร้อยคน หกหมื่น พันคนก็ หกแสน นะครับ ถ้าแนะนำ เอ็ม ดี สาม ได้นะครับ หนึ่งคน พันสอง สิบ คน หมื่นสอง ร้อยคน แสนสอง นะครับ พันคนก็ล้านสองนะครับ เหมือนเราช่วยบริษัทขายสบู่นั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องส่งนะครับ บริษัทจัดการให้หมดเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ทักผมมาที่ ไลน์ นี้นะครับ เนี่ยนะครับ ไลน์ ไอ ดี at นะครับ at แล้วก็มี E K S T E P Z A นะครับ อีกสเต็ปซ่า จะขึ้นว่าชื่อครูเอกแบบนี้นะครับ ครูเอก Lord of Wealth นะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ทักแชทมาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมส่งลิงก์สมัครฟรีให้นะครับ ส่งลิงก์สมัครฟรีแล้วก็เชิญเข้ากลุ่มให้เรียนรู้ได้เลยนะครับ เรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับ ไม่จำกัดเลยนะครับ พร้อมเมื่อไหร่นะครับ เอ่อเก็บเงินได้แล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกค่าส่ง ห้าสิบ นะครับ สองร้อยสี่สิบ พร้อม สองร้อยสี่สิบ เมื่อไหร่เนี่ย ก็ให้แจ้งผมอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมสอนอัปเกรดให้ พออัปเกรดแล้วนะครับ ผมจะเชิญเข้ากลุ่มนักธุรกิจนะครับ ในกลุ่มนักธุรกิจเนี่ยนะครับ จะมีวิธีการสอนให้นะครับว่าทำยังไงนะครับ ได้เงินหมื่นตั้งแต่เดือนแรกเลยนะครับ ได้เงินหมื่นตั้งแต่เดือนแรก สาม เดือน หก เดือนนะครับทำไปเรื่อยๆเนี่ยจับเงินแสนแน่นะครับ มามาลุยด้วยกันนะครับ